นายจ๋าทาสมาแล้ววันนี้เราจะพาไปพบกับทาสแมวที่กำลังมีปัญหารักเขาข้างเดียวจะเป็นใครกันนั้นไปดูกันเลย
มาเข้ามาดูซิแขกรับเชิญอยู่ไหนเออ อะไรอะไร อะไร
เจอฝรั่งรักแมวสเปค
จะเอา
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดินช้าๆเดี๋ยวเขาหาว่าพี่กับหนูเป็นแฟนกัน
เข้าไปไม่ได้เหรอ แล้วภาษาอังกฤษได้เปล่า
น่ารักอ่ะ Good morning
Good morning.
Good morning อะไรนี่4 ทุ่มกว่าแล้ว
อย่าขาดสิ
โอเค
เพื่อน
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันอะไรอะไรอะไร
ใครอะ
แคท
เอง
พี่แคทแขกรับเชิญของเราเอง
พี่
ทาสรับเชิญของเรา
เจอน้องชายแล้วใช่ไหมคริสโตเฟอร์น้องชายแท้ๆเลย
เอาเรื่องใช่ โอ้โหหน้าไม่เหมือนเลยก็เลยแบบว่าคิดว่าไม่ใช่อ่ะ
อ้าวนั่นไง
คือเอาง่ายคุณชอบเขา
ชอบสเปคผู้ชายรักสัตว์
เอางี้ งั้นถือว่าทำเพื่อนหนูเล็กนะ ไปแคทไปกับพี่
ไปไหนไปไหนไปไหนโอ้โหเราก็จะเคมลูกค้าอยู่นั่นแหละ จะเคมแขกตลอดเลยอ่ะโอ้อันนี้น้องชายพี่แคทเอง
น้องชายคริสโตเฟอร์
อ๋อเหรอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่
สวัสดี
พูดไทยได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
คุณชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย
อ๋อ ชอบแมว
ชอบแมว โอ้โหพอเจอหนูแล้วชอบแมวเลยอ่ะ
เห็นบอกว่ามีปัญหา
ค่ะ
คือแมวไม่ค่อยเล่นกับแคท
ไม่ค่อยใช่ค่ะแล้วแบบถ้ายิ่งถ้าอารมณ์เสียปุ๊บเนี่ยคือตะปบเลยอ่ะค่ะ
เหรอเดี๋ยวเราจะพาน้องแคทไปคุยกับกูรู
อ่าฮะค่ะ
เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้แหละเขาเลี้ยงแมวมาเยอะมากเดี๋ยวไปลองปรึกษาว่าจะทำยังไงให้แมวสนิทกับเรามากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ดีไหม เอาละฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของพื้นที่แล้ว
ค่ะ
ชื่อคุณ
ชิโกะ
ชิโกะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
こんにち
นา
อ้าว
は。
ต้องบอก
こんにちは
คุณผู้ชมก่อนว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นเลยแต่ว่ามาอยู่ที่นี่
こんにちは。
ก็ต้องคุยเป็นภาษาญี่ปุ่นแนะนำตัว
อ๋อโอเค เดี๋ยวฉันงง
อานาซึกะ
はい、ありがとう。
อะไรนะ มาซาสึกะ
อาริกาโต
อาริกาโตขอบคุณ
อาริกาโต
เดี๋ยวก่อนมาซาสึกะนี่มันเนื้อไหมเนี่ย
ภาษาได้นะคะ
อ้า วชัดกว่าแม่หนูอีก พี่แคทเนี่ยเขาเป็นคนที่รักแมวมาก
ค่ะ
แต่ว่ามันมีแต่นะคะ
อ๋อ อือหือ
รักแมวมากแต่แมวไม่ชอบเข้าหาเนาะ
ชายอุ้มได้คนเดียวคือถ้าจะอุ้มปุ๊บนี่มันจะไม่เอาเลยแต่
ค่ะ
เหรอคะ
จะต้องค่อยๆเข้าไปแล้วก็แบบ ถ้าเข้าหาปุ๊บเนี่ยหนีเลย
เพราะอะไรครับคุณชิโกะ
เพราะอะไรไม่ต้องเรียกบ่อยๆอาจจะให้ปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ
ให้เขามาหา
ให้มาหาเลยอ่
อ๋อ
เหมือนกับว่าเป็นเขาเป็นนิสัยของเขาอยู่อย่างนั้นอยู่
า
ใช่ใช่
แล้ว
อีกหนึ่งนิสัยของแมวคือชอบมาถู
มันชอบใช่
เออใช่ใช่
โอ้
เพราะอะไรไม่รู้นะคะ
เพราะว่าสมมตินะคะคือรักก็จะติดกินของตัวเอง
อ๋อ
อ๋อเหมือนแสดงตัวเป็นเจ้าของนิดนึงอะไรอย่างเงี้
อ๋
อืม
ยถูไทยถูไทยให้รู้ว่ามีกลิ่น
อ
คือนี่ให้ติดกับ
ของเขา
กลิ่นตัวเองอืม
ให้อ๋อให้กลิ่นเขาอะติดกับคนที่เขารัก
ใช่
ก็คือเหมือนสุนัขก็คือเหมือนฉี่
ฉี่
เออใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
เพื่อทำพื้นที่ โอ้แต่นี่คือจะมาถูมาถูอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ดีนะหมาไม่ฉี่ใส่เรา
โอ้ ทำพื้นที่
เออ แมวอะค่ะเหมือนแมวอะเขาจะชอบให้เกาส่วนไหน
อันนี้ไงคนนี้ยอมอ่ะคนนี้ยอม
อันนี้ก็โอเคคนนี้ก็โอเคอ่ะนั่น
อ่ะโอเคอ่ะไหนเกายังไงฮะต้องเกาตรงไหนยังไง
วาซาบิวาซาบิวาซาบิ
แต่มาสับ ก็ตัวนี้นะคะ
ชอบใต้คอ
แล้วก็ตรงใกล้ๆหู
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
ตัวนี้
หู
เขาชอบให้เกาตรงนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราไปเกานอกบ้านได้ไหมไม่เกาตรงนี้
<laughs> ได้
ก็ได้นะแต่
เขา
ได้นะ
ต้องวิ่ง
ได้หมด
ได้อะ
ไล่จับเลยนะ
ที่ไหนก็ได้
ได้หมดเลยนะ
ต้องวิ่งไล่จับเลยนะ